สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by บีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยนะคะ เป็นสูตรบำรุงผมนะคะเพื่อนใครที่มีผมแห้งชี้ฟูหยาบกระด้างไม่มีน้ำหนักนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ไปหมักเลยค่ะส่วนผสมแค่หนึ่งอย่างนะคะ เพื่อนจะทำให้ผมของเรามีน้ำหนักกลับมามีสุขภาพผมที่ดีได้นะคะ เพื่อนไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ตอนแรกบีก็ไม่เชื่อว่าใช้ได้จริงเหรอแต่ลองแล้วเห็นผลจริง 100% นะคะเพื่อนหลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดำเงางามนุ่มลื่นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ผมหยาบกระด้างชี้ฟูนี้กลับมา มีผมที่เงาได้เลยนะคะ เพื่อนไม่น่าเชื่อนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของเราก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะเพื่อนโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ โยเกิร์ตนี้เขาก็จะช่วยทำให้ผิวบริเวณหนังศีรษะมีความยืดหยุ่นที่ดีนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสภาพรูขุมขนนะคะทำให้ผมของเราเงางาม แล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงนะคะ เพื่อนๆจะทำให้ผมของเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ปรับสภาพเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อนๆจ๋าสูตรนี้จะใช้เฉพาะโยเกิร์ตอย่างเดียวไปหมักผมนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราก็จะ ใช้ตามปริมาณผมของเราเลยนะคะ เพื่อนจ๋า1ถ้วยนี้ก็จะพอดีกับ ผมของเรานะคะ เพื่อนจ๋า แล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะหรือว่าตามปริมาณผมเช่นเคยนะคะ วิธีการใช้ก็อย่างเช่นเคยนะคะ เพื่อนให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมเปิดรูขุมขนนะคะ เพื่อนจะทำให้โยเกิร์ตของเรานี้ซึมซับเข้าไปในเส้นผมรากผมได้เป็นอย่างดีนะคะ หลังจากที่เราสระแล้วเราก็เช็ดผมให้หมาดๆเลยนะคะ ค่อยมาชโลมตั้งแต่โคลนจดปลายให้ทั่วผมดีให้ทั่วผมดีเลยนะคะ เพื่อนหลังจากนั้นแล้วเราก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยคลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำหรือว่าถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ ปล่อยทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างออกเหมือนเราสระผมปกติเลยนะคะ เพื่อนสูตรนี้ทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะทำทุกวันก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ จะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นนะคะ ไม่ชี้ฟูไม่พันกันอีกนะคะสำหรับใครที่มีผมแตกปลายเยอะๆนะคะบำรุงผมด้วยโยเกิร์ตก็ดีมากแล้วนะคะ เพื่อนเราไม่ต้องไปเพิ่มน้ำมันตัวอื่นก็ได้นะคะ สามารถใช้แต่โยเกิร์ตเพียวๆเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าดีเหมือนกันนะคะทำให้ผมของเรากลับมามีสุขภาพดีแล้วก็บอกลาผมเสียชี้ฟูได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆเพียงโยเกิร์ต15 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะทำให้ผมของเรานุ่มชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเช่นกันนะคะ บีหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ